สวัสดีครับอาม่า
กลับมาแล้วเหรอ
ถ้าไม่กลับแล้วม่าจะเห็นเหรอ
เออมึงกวนตีนไปเถอะ
ล้อเล่นล้อเล่นโอ้โห
เออวันนี้นะทั้งวันเลยนะกูยังไม่ได้กินข้าวเลยรอมันกลับมาเนี่ย
มา ทีหลังไม่ต้องรอหลานกลับมากินด้วยหรอก
เปล่ากูรอมึงไปซื้อ
โอ้นึกว่าห่วงกันนึกว่ารักกันจริง
แล้วเอ็งกินข้าวมาแล้วยัง
ยังอาม่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษเลยนี่ อุด้ง นี่วันนี้พกอุด้งมาด้วยมาต้มยำกุ้งกับเทมปุระเลยเนี่ย
แล้วเอ็งทำอุด้งเป็นด้วยเหรอ
โธ่มาอาม่าก็ทำเป็นเดี๋ยวสอนให้เอาเลยไหมเอาเลยป่ะ
เออเออ เอา
อาม่าพร้อมยัง
พร้อม
เราทำเทมปุระก่อนแล้วกัน
เออโอ้โห เส้นมันทำไมนิ่มจังเลยวะ
อ้าวนี่มันอุด้งเส้นสด
เออ
เส้นสดหมายความว่าไงรู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยวเราใส่เส้นปุ๊บเติมน้ำร้อน
เออ
กินได้เลยไม่ต้องรอ3 นาที
อ๋ออย่างนี้เหรออ๋อแล้วนี่มาเป็นซอสด้วยเหรอ
นี่มาเป็นซอสเลย
เออ
ไม่ต้องเป็นผงเป็นน้ำซอสเลยแม่
เออ เออ
เดี๋ยวจัดไป นี่ เอาละครับ พอใส่นี่คนเดี๋ยวทานได้เลย อาม่านี่รู้เปล่ารสเทมปุระนะ
อะไร เออ
จะกินแบบร้อนก็ได้
เออ
หรือจะกินแบบอุด้งเย็นแบบ dipping ก็ได้มันมีวิธีทำอุด้งเย็นแบบ dipping อยู่หลังกล่องอะแต่วันนี้เรากินแบบร้อนดีกว่าแล้วคือใส่น้ำร้อนไปเสร็จไม่ต้องรอเลยม่า
โอ้ยน่าอร่อยจังเลย
ให้ใครกินก่อนดีอะ
เอ็งกินก่อนเอ็งกินก่อนเดี๋ยวมาแล้วกินที่หลัง
ให้เบนกินก่อนนะให้
ให้อย่างนั้นกูเอาเว้ย
เขาแบบว่าภาษาญี่ปุ่นน่ะเอางี้อาม่ากินรสเทมปุระเบนกินต้มยำกุ้ง
เอา
รู้เรื่อง
รู้เรื่องอุ้ยหอมสดนะเออกินแล้วมันจะอ้วนไหมเนี่ย
อาม่ายังถามเรื่องอ้วนเนี่ยนะเบนจะบอกให้เลยอุด้งเนี่ยเป็นอุด้งเส้นสดไม่ได้ผ่านการทอดนะม่านะไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเบนบอกได้เลยว่าอาม่าจะไม่อ้วนแน่นอนครับผม แล้วกินหมดเนี่ยนะ
เออ
แล้วถามทำไมว่าอ้วนไม่อ้วน
เอาก็อ้วนไม่อ้วนก็ถามดู
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเบ๊นมีต้มยำกุ้งก็ได้โอเค
อะไร
หอมเครื่องต้มยำมากอ่ะ
เหรอเฮ้ย แล้วมึงกินอย่างนี้นะแล้วคืนนี้ดูบอลกูจะกินอะไรอ่ะ
พอใจยัง
เออพอใจพอใจ
ไม่ต้องดูบินมากเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหักกับบัญชีคนชรามาสิ้นเดือนโอเคอ่ะจับมือ
พ่อมึงนี่จะหัดอะไร
<laughs>